สวัสดีครับผมโจ้โปรเทพครับนะวันนี้จะพาคุณลูกค้ามาชมนะฮะรถยนต์นะที่เราแต่งพร้อมส่งมอบคุณลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็จะมาแนะนำในเรื่องของแคมเปญเจ้า ISUZU CAB4 1.9 DDI LDA เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่คุณลูกค้าสนใจแล้วก็มีกระแสตอบรับเยอะมากๆนะครับในการออกรถในรุ่นนี้นะครับต่อจากเจ้า Cab4 1.9S ก็มาเป็น 1.9 LDA ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าหน้าตาหล่อเหลาขึ้นมาอีกเยอะเลยกับราคาที่เพิ่มมาไม่มากแล้วก็เงินดาวเพิ่มขึ้นมาหลักไม่กี่พันบาทนะครับแล้วก็ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้ไฟท้ายแบบ LED แบบ Duo Sonic นะครับแล้วก็กระจังหน้าแบบโครเมียมมีให้ในรุ่น 1.9 LDA พร้อมกับจอนะฮะทัชสกรีน 7 นิ้วพร้อมกล้องมองหลังแล้วก็มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับดาวอยู่ที่ 37,000 บาทต้องบอกว่าดาวเริ่มต้นแบบสบายๆแล้วก็สัญญาผ่านง่ายแน่นอน สินเชื่อดีมีประวัติดีอาชีพอะไรก็ได้ซื้อกับเรายังไงได้รถใช้แน่นอนแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีรถส่งมอบให้คุณลูกค้าได้แบบเรื่อยๆแล้วท่านใดนะสนใจจองก็รีบตัดสินใจอาจจะมีรถให้ก่อนสงกรานต์นี้ก็ได้แล้วก็เจ้าโปรโมชั่นนี้นอกจากดาว 37,000 แล้วผ่อนเพียง 10,000 นะ 1,000 บาทเศษๆนะครับก็เป็นการส่งค่างวดที่แบบสบายๆ2คนสามีภรรยายังไงก็สามารถส่งเจ้าคันนี้ได้แน่นอนตกแต่งให้เรียบร้อยจากเราไปทุกคันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟิล์มเกรดเซรามิกกระบะ liner กันสาดข้างนะครับกล้องหน้ารถนะครับแล้วก็จะเป็นล็อกเบรกคลัตช์กันขโมยล็อกยางอะไหล่ตัวนี้ผมไม่เคยขายลูกค้าเลยติดไปให้เรียบร้อยเลยและที่ พลาดไปไม่ได้ก็คือแม็ก18 นิ้วพร้อมจัดทรงให้เรียบร้อยเรามีไปให้เลยกับเงินดาวเพียง 37,000 บาทนะครับก็ ดูรถสวยๆนะฮะสนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่ 092-265-6225 หรือจะแอดเบอร์นี้เป็นไลน์และทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับบริการส่งรถให้ถึงบ้านฟรีๆเลยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ